ตอนนี้นะครับขบวนรถ ธรรมดาที่257นะครับ กำลังเปลี่ยน เส้นทางจากสายประธานนะครับเข้าสาย น้ำตกนะครับ ขบวน257นะครับต้นทาง ธนบุรีนะครับไปทางน้ำตกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ นี่ฮะ บริเวณนี้เป็นบริเวณชุมชน บ้านเมงนะครับ ก่อนที่ ขบวน257จะผ่านนะครับถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ชมนะครับ นี่นะครับขบวน257นะครับ <coughs> ต้นทาง ธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ กำลังจะผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ ขบวน257จากขบวน257นะครับก็จะเป็นขบวน255นะครับตามมาติดๆเลยนะครับ นี่นะครับขบวน257นะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกวันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK 4018นะครับวันนี้ นี่นะครับไปแล้วนะครับ257นะครับวันนี้ผคลนะฮะบีบ กดหวีดทักทายด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณผคลขบวน257ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับ ขบวนธรรมดา257นะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ เข้าเส้นทางรถไฟสาย ประวัติศาสตร์นะครับ ทางรถไฟสายมรณะในอดีต